สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับก็เจอกันในคลิปที่สองของฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานผมให้ วิ่งสามรูดเจ็ดนะครับพี่ๆเนาะ วิ่งสามรูดเจ็ดก็ถือว่ามานะครับพี่ๆฮานอยพิเศษเนาะเก้าสี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับรอบแรกของเราใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับผม ก็มาสายรูดแล้วก็สายเจาะเนาะแต่ว่าไม่ได้เน้นให้นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม หนึ่งสามสองสามศูนย์นะครับรอบนี้ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่สามศูนย์แล้วก็สามสองตรงๆนะครับแต่เสียดายอย่างเดียวที่ไม่ได้เน้นนะครับพี่ๆเน้นสามสี่ สามห้าเนาะแต่เข้ามาสามศูนย์ สามสอง ท่านใดจับบินตารางนะครับรอบแรกเข้าไปที่ ห้าเจ็ดนะครับเนาะแล้วก็เข้าไปที่สามศูนย์แล้วก็สามสองด้วยนะครับก็ถือว่ามา เด้งๆนะครับสายจับวิน ส่วน วี ไอ พี นะครับหกห้าเจ็ดกับ หกห้าเจ็ดกับหนึ่งหกนะครับรอบนี้ท่านใดเอา เจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่นะครับผม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับเพราะว่ามาตัวเดิมเนาะนะครับผม ก็ แนวทางฮานอยเนี่ยหลังๆมาเขาชอบออกตัวเดิมนะครับพี่ๆบางวันก็ออกติดๆกันเนาะนะครับ ส่วนแนวทางวันที่ยี่สิบนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับ แอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสาม เลขแปด เลขห้านะครับ ปิดท้ายด้วยนะครับปิดท้ายด้วยเลขศูนย์เนาะ สายวิ่งนะครับสายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลขหนึ่ง สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะครับ สามตัวให้ไปที่สี่ หนึ่งแปด หนึ่ง สี่ห้านะครับผม หนึ่งแปด หนึ่ง สามนะครับสี่ ห้า สี่ ศูนย์ นะครับผม เด่นตารางนะครับจะเป็นที่เลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่นะครับเนาะท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้สามารถจับเลขวินตารางได้นะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้ วันนี้เนาะแนวทางนะครับมาปังๆเด้งๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ